ค่าดูมีค่าดูไม่ย
เฮ้ยอยาอ
พี่เม้ง
าก็บอกไป
ยาอยาอยา
เจ็ด
โอเคโอเคโอเคผมเชื่อลุงผมเชื่อลุงผมเชื่อลุงโอ้โหแม่ง full house เลย
เจ็ดแปดเก้าสิบแยกนี่มันเรียงใช่ปะ เจ็ดแปดเก้าสิบแยกนี่มันเรียงปะ
เฮ้ยไอ
เรียงเลย
อะไรครับลุงอย่าเอานิสัยที่แบบเคยแบบคุกคีกันมาอยู่ในนี้ดิ
ใช่เหรอเรียงเหรอ โหน่าเล่นว่ะ
อ๋อ
เอานิสัยคุกคีกันนะ
อ้าวอ้าว ของดำว่ะทีนี้
ขำๆไปพี่1,500พอขำ
ว่าข้างล่างไม่น่าจะขับกับมือกูดูทรงละ
ตามไปแป๊บนึง เชียก้าวมาไม่ไหวว่ะ แบล
ๆสวยครับน้องเลยอะสวยครับน้อง
เฮ้ยอาตีมาหมื่นแล้วว่ะ
เจอกันเจอกัน
โอ้โห
เชี่ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยผมขอดูอีกใบแล้วกัน
โอ้โหแม่งจะดูทำไมว่าเม้ง
เฮีย10 มาไอสัตว์
ขอดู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 
มันมีค่าดูของมันอยู่นะ
เม้งเม้งเม้งมึงเชื่อกูอย่า เม้งหมอบเถอะเสียแค่10,000เดียวมึงอย่าไปสู้เดี๋ยวหมด
เฮ้ยพี่เม้ง
อ๋อ
มันมีค่าดูมีค่าดูไม่ย
เฮ้ยอย่าอ
พี่เม้ง
าก็บอกไป
ย่าอย่าอย่า
เจ็ด
โอเคโอเคโอเคผมเชื่อลุงผมเชื่อลุงผมเชื่อลุงโอ้โหแม่ง full house เลย
เจ็ดแปดเก้าสิบแยกนี่มันเรียงใช่ปะ เจ็ดแปดเก้าสิบแยกนี่มันเรียงปะ
เฮ้ยไอ
เรียงเลย
อะไรครับลุงอย่าเอานิสัยที่แบบเคยแบบคุกคีกันมาอยู่ในนี้ดิ
ใช่เหรอเรียงเหรอ โหน่าเล่นว่ะ
อ๋อ
เอานิสัยคุกคีกันน่ะ
เขาน่าจะเคยปราบมือกันมาอยู่คู่นี้เขาน่าจะ
ไม่เอานะ ยังเคยเช้ายันเช้าอย่างเงี้ยไม่เอาดิ
เคยปราบมือกันมาอยู่รู้มุมกัน เมื่อกี้ถ้าดำมาผมน่าจะหมดตูดอะดูทรงแล้ว
เฮีย
อืม
ไพ่กูมาดีแต่แม่งไม่มาหากู เอาตามไปจบไปที่ขอดูสองใบหน่อย ขอดูสองใบหน่อยเถอะ
มีใครอาหารจะหมดไหมครับ มีขายชิ้น300ครับ
โอ้โห service ดีจังวะตรงนี้
เฮียเอ้ย อีกใบหนึ่งหน่อยอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งเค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 10 ใบ
จุกสู้ไปเด็จุก
ผมสู้อยู่แล้วผมสู้อยู่แล้ว
เออจบเลยกูมี10 เคพออ่ะ
<laughs> โอ้โห
เหี้ยใบสุดท้ายใบสุดท้าย
กูอยากชอบ
ใบสุดท้าย
ถือคู่เจ็ดไม่มีอะไรเลยมีสองคู่ นิดเดียวน้องชายนิดเดียวนิดเดียวทำดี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 
อันนี้ไม่ใช่พี่
แบบหมูสู้มีดอะไรอย่างเงี้ย พี่อยากเจอเหมือนกันวะ
ห้าแปดห้าแปด
หมู ควักหมดเลยอะเศษหมดอะ
ไพ่ตานี้ผมหน้าหมอบมากจริงๆ ได้คู่ห้าคู่เดียวครับผมแล้วเจอคู่มันจุกกว่าก็เฮียเลยอ่ะ ต้อง5 7 8 7มาหน่อย7ขอแค่7ผมว่าผมโดน เช็คไปเบาๆ
<laughs> มีคนหยอดมีคนหยอดมีคนอยากได้ตบมีคนอยากได้ตบอะ
เออ6 ไอสัตว์ลืม6
โอ้ยตก 600จะถามจริง
6 7 8ไอเหี้ย
ไปละ
แม่ง
ลืมไป
ไม่ให้ไม่ให้ให้แค่นั้นแหละพอละไปละ
6 7 8 6 7 8ต้อง6 7 8ไอเหี้ยลืม6เลยสัตว์6 7 8 6 7อะเอา6 7อะ เอาแดกเฉย
โอ้นี่เป็นโคตรแบบสุดยอดเลยว่ะคู่ห้ากินเสย
หน่อยนิดหน่อยอะ
คู่นี้มาดิน่าเล่นหน่อยโอ้โหเหี้ยห้ามาไอสัตว์ได้อยู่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 
จุกเงียบเลยนะจุก
ไอ้ไม่มีเลยพี่ โดนพี่ตีตัดดวงหมดเลยตอนนี้
ให้ไว้จุกน่าเล่นอะ
โทษตี
อะไรวะมึงคิดไปเอง
โทษนะตีเฉยแล้ว
ลุงก็ยังแบบโอ้โหมาเป็นพันมาเป็นพันเลยอ่ะแบบ3 4 3 4 6 7 2อ่ะ
อ้าว
10มาหน่อยดิ10 มาให้
6 7
เอาเพื่อ
กูหน่อย
6 7 8 9
0 10
7 8 2ใบ
อ่ะมึงนับไปนะมึงก็ไปสู้กับลุงแล้วกันนะไปละกูไปละ
ใบหนึ่ง เอาดีวะวะ พี่เต๋พี่ช่วยปลุกใจผมดิ
สู้สุดใจนายขนมต้มเอาวะ
<laughs>
มึงคิดมึงเมมอย่าไปกลัว
ไม่เอายอมผมเล็กกว่า
โอ้มึงรู้ได้ไงมึงเล็กอ่ะ
อะไรวะเออ รู้ได้
โอ้
เล็กกว่า
ไงวะ
พี่ดูดิผมมี 6คู่เดียว
แม่ง
ลุงมาเนี่ยนี่พี่คงแบบเห็นว่าคิดว่าเขาน้อยนะ
รู้ได้ไงมึงยังไม่เห็นไพ่เขาเลยมันไม่เกี่ยวว่าเขามี
เออ
พี่เชื่อผมว่าถ้าลุงมาแบบเนี้ยผมโดนเขามาทุกรอบแล้ว
เท่าไหร่หรอก กูไม่เชื่อ
แล้วแต่พี่ แล้วแต่พี่เลยครับ ดูไพ่ตรงกลางก็รู้แล้ว
ดูแหละตัวกลางเลยนะครับ ตัวไหนล่ะครับร้อง
เอาละเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วค่าดูไพ่สามใบแรกคุณนะ
มีแหม่มกับแจ็คอะพี่บอกว่าเขามีไพ่อะไรพี่ดูก็รู้แล้ว
ต้องดูสองใบสุดท้ายอะ นะ
อ้าวลุงไปก่อนเลยวะ
เออกูรีบหมอบทำไมวะทำไมกูไม่เช็คไปวะไอสัตว์ เออ กูลืมดูไอสัตว์
จุกสู้ตายจุกเอ้ยไปยอมไปยอมกูไปละ
10มาเรียบร้อย ยังไงก็เหมือนเดิมครับ เออว่ะไอ้เฮียสีสัตว์
เรียบร้อย มันแปดแดก
สี เฮียลืมไปลืมสีสัตว์
คู่สามจะรักใกล้แล้ว
เออไอ้เฮียลืมลุ้นสี เวรกรรม ไอ้เฮีย แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิม เฮ้ยไม่เห็นไพ่เลยวะ ไม่มีใครขอดูไพ่หน่อยวะ
เมื่อกี้เห็นแล้วนี่ลุง
ไม่เห็นอะ
คนไม่ได้สู้ไงคนหมอบมักไม่เห็นหรือเปล่า
เอาอะเอาเอาอะ
เออสีมัน5 ใบอะ
อยากเห็นก็ต้องสู้
เออมันสีตรงไหนวะเออมึงแชทอะไรของมึง
สุดใจ
รอบนี้ตีต้องถือขอบกูมั่นใจ
เนี่ย
นี่
78อีกแล้วไอ้สัตว์ปวดตับกัน78นี่แหละ7ถ้ามันมาแบบ90เงี้ย90 65มีคู่เดียว
โอ้จุกเอ้ย
ใจเย็นพี่ให้ออกสามหน้าเองอีกสองหน้าอีกอะ ดูก่อน
จุกเอ้
คู่8
ขำ
ย
มีหน้าอะไรบ้างพี่อยากรู้มีหน้าอะไรบ้าง
ก่อน หน้าเป็ดหน้าไก่
พี่อยากกินหน้าฮาวายเอียนได้บ้างหืม
อืม
654
ได้บ้างครับน้อง
เฮ้ย มองหน้าก็รู้ใจแล้วนะครับคุณตีคุณจะทำอะไรผมเหรอครับ
งับขอโทษนะครับ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้อาตีบอกเดี๋ยวก็รู้
คือ
ไปก่อนละอาตีกูไปก่อนเลย
เฮ้ยได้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 อยู่
ไอ้เหลือใครเหลือพี่เม้งเหรอพี่เม้งกับลุงใช่ไหม
เออ
จกเบาๆหน่อยก็ได
ใช่
รู้อ้ย่างเดียวว่ามีคนมีฝัดแล้วล่ะหนึ่ง
จก
ทำไมอ่ะ
มี
<laughs>
นี
ขอ่
ไงมึงไปกันลุงแล้วกันสองคนนะกูไม่ไปแล้ว
โหลุง
ไอ้จุกจะละไก่วะ
แป๊บนึงนะ
จุกละไก่วะ
เฮ้ยคิดทำไมอ่ะเมื่อกี้มึงเก่งอยู่เลย โอ้
ไม่มันเหลือไพ่อีกอันหนึ่งใช่ป่ะเบะที่มันจะโผล่มา
สองคู่
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
เหลือ มีแล้วเหรอ
โอ้โหโผล่มาจากไหนไอ้สัตว์
มึงจะเอา10 ใบเลยเมื่อไหร่สัตว์โอ้โห
เออ ถ้ามึงฝัดมึงก็ไปเลย
อืม
อ่ะ
จะเล่นอย่าง
แล้วมัน
ลอง
โอ้
เฮ้ยเฮียโอ้โหทำพูดเยอะไอ้สัตว์
อย่างนั้นแหละน้องชายก็บอกแล้วอย่างนั้นแหละ
เย่ไม่เอาเจ้า
ทำพูดเยอะทำพูดเยอะ
มันต้องอย่างนี้ดิวะไอ้เจ้า
เว้ยเออ
คม
ทำพูดเยอะไอ้
คม
ไอ้ไม่เอา
สัตว์
พวกไพ่ไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ตัวไม่เอา
เย
ไม่เอาจังวะ
บอกเลยคร้ับน้อง
ไม่เอาจังวะแล้วถือ
มึงไม่เก็บอีกวะ
อย่าง
เรียกเอา
ไม่
เช็คตามไปดิ สามไม่มาไอสัตว์ไปหมอบ ไก่ปู เก้ามาไอสัตว์
ไอ้ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไพ่ตายเนี้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูเลยอยาก
ไม่มีใครกล้าลงสักคน
รอยเหี้ยมันไม่มีอะไรเลยดูดิโอ้โหกูก็รอตัดไม่มาให้กูเหี้ยไม่งเป็นจิกโอ้โห อย่างชอบ
เก้าเก้า เก้าสามสี ลุ้นสี
เฮ้ยเอาอับดุลเจียโบอะไปก่อนเลยว่ะ
เออ แต่ใครบอกว่าเกาตีอ้ยู่แถวนี้ไม่เห็นเจอเลยว่ะ
โอ โอ้โหแม่งแดงก่อนเลยไปก่อนเลยมอบเฉยโอ้
น่าลุ้นอยู่ ลุ้นลุ้นลุ้นตามไป ไอสัตว์ คู่เก้าอ่ะได้เล่นอยู่มีคู่เดียว สองคู่
ไอ้มีคนเขามาแรงเลยว่ะ <laughs> ทีนี้ก็มาแรงเลยว่ะโอ้โห
สี่ใบนี้ไม่มีคนลงอ่ะ
ก็ลงมาดิ
โอ้โหอย่างชอบเลยว่ะ
อยากรู้ก็ดูบา อยากรู้อยากเห็นไพ่พี่ก็ตามมาน้องแค่นั้นเองไม่ยาก ไม่ยากนะเหนือ ถ้าไม่สู้ก็หมอบไปแค่นั้นเองหมอบไป อือหือคิดดีแล้วเหรอ
พี่เม้งเอาเลยผมให้พี่ผมไม่มีไพ่
โอ้โหย เม้ง
คือแม่งไอ้สองใบสุดท้ายเนี่ยคือเหี้ยมากกูสัตว์อ่อยเหยื่อมาไอ้เหี้ยเอ้ยปวดหัวเลย ต้องดู
พี่เม้งสู้พี่เม้งสู้
ไพ่ไม่ไพ่กูต้องดูอยู่แล้วไอ้เหี้ย กูต้องดูไอ้เหี้ยหนีไม่ได้ออกไอ้สัตว์กูสัตว์อ่อยมามึงดูเด็กกูแต่ไม่ไล่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
หลอมหลอม
ผมก็จะลุ้นไพ่ใบที่สี่ที่ห้า
แม่งรู้งี้น่าไล่ไปตั้งแต่แรกเหี้ยเอ้ยเซ็งว่ะ ตูดแล้วบ้างกูเนี่ย ไปกดตังค์ก่อน
เฮ้ยมีคนลุกแล้วว่ะมีคนลุกแล้วเอ้ยลุกกดตังว่ะลุกกดตังว่ะ
ไปกดตังค์ก่อนไปกดตังค์ก่อน
ทำไมคนลุกบ่อยจังวะแต่มันมีคนนึงหมอบอย่างเดียวอะดิประเด็นน่ะไม่หนุกเลยอ่ะ
เอ้ ย
<laughs>
คนลุกบ่อยจังวะก็คนหนึ่งก็ลุกไปแล้วหนึ่งคนนะผมขาวอ่ะ
ขำๆครับขำๆขำ
พอดีว่าไม่ได้เล่นตลกอะครับโทษที
ๆ
มันเลยไม่ขำเท่าไหร่อะครับไม่ได้เล่นตลก
ขำๆครับคุณจอห์นนี่ดูดคุณอาจเชียบู
ขอหมอบละกัน
<laughs> เฮ้ยคุณจอห์นนี่ดูดคุณคิดดี
เอ็ดอ่ะมันมีสามใบเว้ย
ๆขำๆครับขำๆครับ
มันมีกี่ใบวะเอ็ดมีกี่ใบ
คิดดีแล้ว
ขำๆครับขำๆครับ
วะสามหรือสี่วะ
ลุงสวัสดีอาติสวัสดีครั
เออ
อ่า
บ
ดี
พี่เมย์สวัสดี
มึงน่าจะไม่มีตังค์หรอกมั้งกูว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยลุง
โอ้
ดูถูกเกินไอ้เซิร์กตบ
โห ไม่รู้จักเสือเก่าจริงกันแล้ว
ตบ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมเบิกตังค์ก่อน
ลุงไอ้เซิร์กเป็นของจริงนะ ไอ้จุกยังโดนไอ้เซิร์กแดกหมดเลยนะ
เมื่อวานผมเล่นไม่เป็นวันนี้ผมเล่นเป็นครับ
สี่ใบใช่ไหม อืมรุ่นสี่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 
มันเล่นเป็นทุกวันอะ
<laughs>
อยู่ยาวๆครับวันเนี้ยไม่ต้องไปไหน
โอ้พี่ขอดูหน้าไพ่ก่อนไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยเขามีของเขามีของตอนเนี้ยเขามีของเขามีของชัวร์
อะไร
เขามีของแน่นอน
พอร์ตมันต้องมัน5,000ต่ำๆต้องม
มึงีรู้ไหมว่ากูมาเนี่ยกูไม่ได้ออกไปไหนเลยนะกูอยู่แต่ตรงเนี้ย
ก่อนฟอบจะออก
<laughs>
มึงรู้ปะ กูไม่ได้ไปไหนเลยสัตว์
ไอ้ยคุณตี
อะไร
ผมอยากให้คุณแบบเปิดแบบเจ็บเจ็บเหมือนตอนเปิดผัดได้ไหม
เขามีอะไรวะเขา
อ่ะเจ็บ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 
เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่า
เฮียทีงี้มาถามเขาไอ้ชิบหายแม่งเมื่อกี้ท้าเขากูเลยอย่างชอบมึง
<laughs>
โอ
เลย้
ย
มาลงสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างเงี้ยมันมีอะไรหรือเปล่า
กูว่ามันมีมึงหมอบเหอะเชื่อกู
ลงไม่ได้อ่ะ
<laughs> ผมก็ไม่ว่ากันแหละทุกทีเขาก็มาแบบหมอบหมอบ
เสีย1,000ดีกว่าเสียเยอะ
เฮ้ยกูเอาที่ใส่ข้างนอกมาใช้ดิ
แสดงว่าข้างนอกนี่อาติก็ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนดูทรงละ
อาจุงมีตังค์ด้วยเหรอ
ไปละ
อะไรครับ
มึงมีตังค์ด้วยเหรอสุดหล่อ
มีดิยืนอยู่เนี่ยอยู่มาเป็นชั่วโมงมาแล้ว
ลุงพรุ่งนี้ประมูลรถปะครับลุงครับ
ประมูลประมูล ก็กูหาตังค์อยู่ได้ไง
วันที่ 5 ใช่ไหม อ๋อ
กินกันเองกินกันเอง
<laughs>
ไม่เรากินกันเองหมดเลยนะลุงอ๋อรู้แผนละ อ่ะไอ้ตี
มีสองคนมีสองคน
มึงจะช่วยแก๊งไหม มึงเอาเงินมาให้หมดเออได้แล้วครับลุงได้ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราแชร์กันหมดเลย
ขำๆครับสุดหล่อ โอ้พี่ตีพี่เล่นบอร์ดไปัเกียวอย่างเงี้ยมันไม่หนุกเลยอ่ะพี่
คร บ
อะไรอ่ะ
จะเอาแบบ ตัวเองใหญ่อย่างเดียวเลยหรือไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้
ไหนบอกสู้ทุกไม้
แล้วมาถือแบบกูไหมล่ะ
ไหนบอกสู้ทุกไม้
เออ มาถึงแบบหมอบเอาหมอบเอาอยู่อย่างเงี้ยมัน
หกมาหน่อยดิสัตว์ หก
พี่ถือ28พี่มีอะไรเองดูดิ
โอ้โห
พี่ไม่ลุ้นก่อนเรา
เหี้ย
28เนี่ยไพ่ลุ้นอะไรมึงวะกูถามจริงนี่
หืมพันหนึ่งมาขาวขาวมาขาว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 สี่วาย
ขำๆพอครับลุงขำๆพอ
อืม
ขับอะไรมึงลุงบอกขับอะไรมึงไม่โง่ไม่ขำลากูตบลา
สัตว์ต้นตีนเนี่ย
ใครขำมึงเอ้ยรู้มึงยอมบอกพันเดียวเว้ย
เอ้ย สู้หน่อย
ไอเด็กคนนี้มันมีของ
ให้ไปให้ไป
แม่สงสัยเขาจะรอ6ใบเดียว แต่6ไม่ออก
<laughs>
แม่สงสัยเขารออยู่ใบเดียว
สัตว์
เมงไม่ไปอาบน้ำวะ ไม่ไปนอนน่ะ
โอ้ยน่าเล่นมากเลย
ติดพนัน ติดพนัน
น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นเอาดิไม่ต้องเปิดไอ้สัตว์
แม่งดิ้นเป็นกุ้งเลย
ขอซื้อหน่อยขอซื้อหน่อยขอซื้อพอร์ตหน่อย
โอ้พี่ตีพี่คิดว่าพี่แบบไพ่ดีมากว่างั้น
ใช่
ไม่พี่ซื้อพอร์ตซื้อ
คือแบบว่ามา
นี่
ปอก
แล้วเก๋า
นี่
นี่ไง
จิ้งเข้าสิงแล้วเดี๋ยวนี้เก๋าจิ้งเข้าสิงแล้ว
มาดิมาดิเอาดิเอาดิก่อนไปอาบน้ำเอ้ยก่อนไปนอนเออ
ได้ครับได้
มามามา
โห
ไปไหนมาด้วย
ผมตามมาผมตาม
ไปไหนไปไหน
ให้ผมได้อยู่
อื้อหือเหี้ยเอ้
อ้าวไอ้จุกไม่นอนเหมือนกันมึงอ่ะ
ย อย่างเหี้ยเลย
ว่าแต่กู
ลุ้นหน่อยดิลุ้นหน่อยดิลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย สองใบลุ้นหน่อยเร็ว ลุ้นหน่อยขอหน่อยนะ อื้อหือ ตามตามตาม หกมา ได้อยู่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  ทุกแบบตามเนี่ย
อาติกูไปก่อนเลย
หลอกแต่ไอ้จุกเลยดิ ด่ากันเหรอวะ ด่ากันนะ แพ้คู่นะถ้ามันมีคู่อ่ะแพ้นะ อ่า <laughs> ลักไก่สัตว์ ลักหน่อยลักขโมยหน่อยลักขโมยหน่อย
ไพ่แม่ง
กูอย่างชอบเลยว่ะไปเลย
4-5 หมื่นจบด้วยอะไร จบด้วยคู่ในมือ
มีคนลืมกินข้าว
สอง
ไพ่แม่งเฮงซวยจริงนะ ไม่เข้าคิดว่าเข้า
อื
ถ้าไปสุดท้ายเข้านะร้องเจี๊ยกกันทั้งวง
ม สองสามสี่ เอาไปเบาๆแต่เบา5,000
แล้วลุงไม่เปิดกาชาเหรอลุง
เล่นไพ่อยู่ไอสัตว์เล่นไพ่แล้วเปิดกาชาได้ไหมล่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยโอกาสยากมากเลยไอ้สัตว์
อะไรเป็นไร เป็นไรครับหล่อ
เป็นไรอะครับสุหล่อ สุหล่อว่าไงอะ แต่ยากมากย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 ากจัด ยากจัดยากเหี้ยทำไมจะออกอะ ถ้าได้มาโอ้ยโอ้ย เฮ้ยพิงโอ้ยพิงไอ้สัส เย้ย ไม่ได้เล่นๆกูก็เสียแล้วสัตว์ขอหน่อยดิขอหน่อย มาเอ็ดมา เย้ยขอใบเดียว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 ใบเดียวคือจบไอ้สัตว์ใบเดียวคือจบจบจริงใบเดียวคือจบ ใบเดียวคือจบออกมา ออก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  เชี่ยพิงมึงลงบ้าเกินไอ้สัตว์ คู่ใหญ่เหรอ ไหวเหรอ ไหวปะเนี่ย
จบตรงนี้เลยใช่ไหมจุก
ชุบนี่เลย
ไปเทหมดไปสัตว์
เอาเด้เอาเด้
ว่าไง
เฮ้ย ริเวอร์เข้า
ขอบคุณครับ
สัตว์เอ้ย
<laughs>
แพงไพ่ไม่มีอะไรเลยลุ้นสัตว์
เข็มใหญ่เลยครับพี่พิงได้เหรอ
เหมือนกัน
ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงได้มึงลงไปไหนอะมึงเล่นอยู่ปะน่ะ
ไปขายของเดี๋ยวมาเล่นใหม่
โอ้ดูดิลุงเอาตังค์ลุงไปอ่ะตังค์ลุง 80,000
โอ้ยเฮ้ยมึงเอ้ยเดี๋ยวกูไล่แทงนะไอ้สัตว์เอ้ยมึง
ได้แล้วครับ
กว่า
ไม่ได้มึงไม่ได้มึงไม่ได้มึงเล่นแล้วมึงห้าม
ได้เลยครับ
เออ
เลิกไอ้เหี้ย
เออ
กฎของโต๊ะอะถ้ามึงได้มึงห้ามเลิกไอ้สัตว์
เอ อ จะถูกลุงถูก